S M E Startup Podcast encourage you to start your own business Young Money Maker.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งใน S M E Startup Podcast Young Money Maker ค่ะ วันนี้จะชวนมา move on แบบไม่เสียของ กับธุรกิจสุดแปลก ร้าน Kedai Pernah Sayang ขายทุกอย่างที่ได้จากแฟนเก่าค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ฉันคนรักจบสิ้นลงต้องแยกทางใครทางมัน เชื่อว่าหลายคนไม่อยากเก็บของขวัญหรือสิ่งของที่เคยมอบให้กัน ตอนน้ำต้มผักยังหวานให้แสลงใจ ส่วนใหญ่จึงลงเอยด้วยการบริจาคหรือโยนทิ้ง แทนที่จะทำเช่นนั้นไม่ดีกว่า หรือหากจะแปรสิ่งของจากแฟนเก่าให้กลายเป็นเงิน สามารถนำไปฝากขายที่ร้านออนไลน์ ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายสินค้าจากอดีตแฟนเท่านั้น ร้านแบบนี้อยู่ที่มาเลเซียค่ะ เจ้าของร้านคือคุณฮาซิม อัสอามาน วิศวกรหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเล่าถึงที่มาของโมเดลธุรกิจนี้ว่าได้แรงบันดาลใจขณะชมภาพยนตร์อินโดนีเซียเรื่องหนึ่งทาง Netflix เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าของโรงรับจำนำที่รับซื้อและขายสิ่งของที่เป็นผลจากความสัมพันธ์อันแตกหัก ฮาซิมเลยได้ไอเดียและคิดว่าโมเดลธุรกิจแบบนี้ควรต้องมีในมาเลเซีย เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาเริ่มจากการเปิดบัญชีใน Instagram เพื่อเปิดร้านออนไลน์ชื่อ Kedai Pernah Sayang หรือร้านของคนเคยรัก สินค้าล็อตแรกเป็นสิ่งของที่น้องสาวของฮาซิมได้รับจากอดีตคนเคยรักค่ะ ซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายชิ้นด้วยกัน รวมถึงกล้องโพลารอยด์ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป และแก้วกาแฟ ภายในหนึ่งสัปดาห์ เขาก็ขายได้สี่ชิ้น แล้วจู่ๆร้านของฮาซิมก็กลายเป็นจุดสนใจ เมื่อมีเน็ตไอดอลแชร์ร้านลงใน Twitter ทำให้คนติดตามเยอะขึ้น และมีสินค้ามาฝากขายมากขึ้นเช่นกัน ร้าน Kedai Pernah Sayang แตกต่างจากร้านในภาพยนตร์ กล่าวคือ ในขณะที่ร้านต้นแบบกว้านซื้อสินค้าจากแฟนเก่าแล้วนำมาขายต่อ แต่ฮาซิมใช้วิธีเปิดหน้าร้านให้ผู้คนมาฝากขาย แล้วหักค่าคอมมิชชั่นเมื่อเจ้าของขายสินค้าได้ นอกจากลงขายใน ไอ จี ซึ่งมีคนติดตามกว่า สองหมื่นสามพัน บัญชีแล้วนะคะ ฮาซิมยังเปิดเพจขยายช่องทางไปยังกลุ่มลูกค้า Facebook ธุรกิจไปได้ดีทีเดียวค่ะ ถือว่าลงตัวมากๆสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างฮาซิม กลางวันทำงานประจำ เลิกงานทำอาชีพเสริม เริ่ม หกโมงเย็นจนถึงตีสอง คือช่วงเวลาของการขายของและตอบแชทลูกค้า โดยเขาและอาเมล ผู้ช่วยของเขาจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่มาที่ไปของสินค้าทุกชิ้น หากเข้าไปส่องใน ไอ จี Kedai Pernah Sayang จะเห็นว่าสินค้าส่วนใหญ่เป็นของที่คนรักมักซื้อให้แก่กัน เช่น รองเท้า กระเป๋า นาฬิกา เครื่องประดับ น้ำหอม ทั้งนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเป็นผู้หญิงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ และทุกครั้งที่ลงขายสินค้าค่ะคุณผู้ฟัง ฮาซิมมักจะทำป้ายคาดแล้วลงข้อความที่เจ้าของอยากให้ลง หรือเหตุผลที่เลิกกัน อาทิ ขอบคุณที่นอกใจ หรือทำตัวราวกับพ่อ เป็นต้น แม้ร้าน Kedai Pernah Sayang จะขายสินค้าเกือบทุกอย่างจากแฟนเก่า แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ขายคือชุดชั้นในสตรี ด้วยเหตุผลเรื่องของสุขอนามัยนั่นเองค่ะ ฮาซิมเผยว่าเมื่อลูกค้านำสินค้ามาลงขาย เขามักจะแนะนำให้ตั้งราคาไม่แพงเพื่อจะได้ขายออกง่ายๆ เพราะยังไงแล้วก็เป็นของที่ไม่ต้องการอยู่แล้ว ดีกว่าทิ้งเป็นขยะ นอกจากนั้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจ การตั้งราคาแพงก็อาจจะยังทำให้สินค้าขายยาก ยกตัวอย่างซองใส่นามบัตรแบรนด์ Yves Saint Laurent ที่ราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ริงกิต พอตั้งราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ริงกิต ก็มีคนซื้อทันที การเปิดร้านออนไลน์และเป็นคนกลางในการขายสินค้า ทำให้ฮาซิมและอาเมลต้องตรวจสอบสินค้าโดยพิจารณาจากภาพถ่ายที่ลูกค้าส่งมาให้ หากมาตรฐานผ่านจึงจะลงขายให้ เมื่อสินค้ามีคนซื้อและโอนค่าสินค้าให้ฮาซิม เขาจะรอจนกว่าลูกค้าจะได้รับสินค้าเรียบร้อย จึงจะโอนเงินให้เจ้าของสินค้า โดยไม่ลืมหักค่าคอมมิชชั่น แต่ถ้าผู้ซื้อไม่พอใจสินค้า ฮาซิมก็จะคืนเงินให้กับลูกค้าและคืนสินค้าให้กับผู้ขายด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งที่ท้าทายในการทำธุรกิจนี้ คือการไม่สามารถแยกแยะได้ค่ะว่า สินค้าไหนเป็นของที่แฟนเก่าซื้อให้ หรือเป็นของที่ซื้อเองแต่ต้องการกำจัด ดังนั้นจึงต้องใช้สัญชาตญาณในการคัดเลือก บางครั้งลูกค้าที่ส่งภาพมาให้พิจารณาจะไม่พอใจที่เราไม่ลงขายสินค้าให้ ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าซึ่งแยกยากมากว่าซื้อเองหรือแฟนเก่าซื้อให้ บางคนอาจสร้างเรื่องขึ้นมาก็ได้ ซึ่งเราไม่มีทางรู้ เว้นเสียแต่จะเป็นชุดหมั้น ชุดแต่งงาน ฮาซิมกล่าว เจ้าของร้าน Kedai Pernah Sayang เล่าอีกว่า มีเคสที่เขาจำไม่เคยลืมคือ ชายคนหนึ่งฝากขายชุดแต่งงานผู้ชาย หลังงานแต่งถูกยกเลิกกระทันหัน เนื่องจากพ่อแม่ว่าที่เจ้าสาวเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย ไม่ยอมยกลูกสาวให้ ชายคนดังกล่าวได้แนบการ์ดเชิญงานสมรสให้ดูเป็นหลักฐานด้วย ในการคัดสินค้าลงขาย ฮาซิมจะต้องพูดคุยถึงความเป็นมากับเจ้าของสินค้า ซึ่งโดยมากจะพรั่งพรูความเจ็บปวดให้เขาได้รับรู้ การเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์จึงไม่ใช่เพื่อขายของจากแฟนเก่าอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นการสร้างสังคมที่ให้กำลังใจผู้ที่ผิดหวังจากความรัก ให้สามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดและเดินหน้าต่อไปได้ หลังจากที่ร้าน Kedai Pernah Sayang ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ฮาซิมขยายธุรกิจโดยการเพิ่มอีก สาม แพลตฟอร์ม ได้แก่ Pasar Pernah Sayang ที่จำหน่ายสินค้าจากแฟนเก่าเหมือนกันค่ะ แต่เพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับที่มาของสินค้าและเหตุผลที่ขาย Kaya Pernah Sayang เป็นตลาดนัดสำหรับศิลปินท้องถิ่นได้นำเสนอสินค้าที่เป็นงานศิลปะฝีมือตัวเอง และโบเอกที่จำหน่ายสินค้าทั่วไป ล่าสุด ฮาซิมกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อเปิดคาเฟ่ที่จำหน่ายเครื่องดื่มและสินค้าจากแฟนเก่า ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งปี แต่ต่อยอดไปได้ขนาดนี้ ถือว่าธุรกิจโตเร็วไม่ใช่เล่นๆ แต่จะยั่งยืนแค่ไหน คงต้องรอลุ้นกันอีกทีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ